ว่ามันยิงทะลุได้จริงดีว่ะเกมนี้
รู้ได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ได้ได้
ปืนกู
ได้ได้
เออเขาเป็นโจรนะโอ้เป็นคนดี
ผมเป็นโจรหน่อย
เขาเป็นคนดีอีกแล้วเหรอเฮ้ย
คนดีสีสังไข่ป่ะพี่ดศ
เขาเหี้ยละ
คนดีสี
กูไอ้โลนี่แหละจะฆ่ากู
สังขังไอ้เหี้ย
แล้วเขารู้กันได้ไงว่าแบบไอ้เหี้ยกูเป็นฆาตกรไม่ไล่ตีกูกันหมดเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย
เอ้ยยิงไปตรงไหนวะ
อยู่ข้างบนนะ
ไอ้โลเป็นฆาตกรอ่ะ
เอ้ยไอ้โลนมาไอ้โลนมา
ไอ้ล้น ยิงไอ้ล้นยิงไอ้ล้น
ปืนออกมาปืนออกมา ปืนออกมา ปืนออกมา
โอ้ยใครมันเข้าใกล้มันเลย
ไอ้เหี้ยลูกซองอ่ะไอ้เหี้ย
ปืนออกมา
ตายเลยเอิร์ธฆ่ามัน
มันโหลดอยู่มันโหลดกระสุนอยู่
ใครก็ได้วิ่งไปคิด
เอิร์ธอย่าเข้าฟังฟังโอ้ฟัง
เออ อย่าอย่าเออ
ตายแล้วไอ้ควาย
เชี่ย
ตีมัน
อ้าว
เดี๋ยวแดงตู่ดีเอ้ยแม่งหยิบปืน
เอ้ยต้องฆ่าพวกมึงด้วยเนี่ย
เอ้ยโอ้โห เกือบละไอ้วินมึงให้กูวิ่งออกไปอะคือเหี้ยเลยวะ
ไม่รู้ กูก็ไม่ได้ให้มึงวิ่งออกไปแล้วนะเอาอีโหมดการยิง
ช็อตกัน ขอหน่อย
กูเองกูเองกูเองอ้าวเฮียใครเป็นโดนัลด์วะโดนัลด์ช่วยพวกเราด้วย
ขอหน่อย เดี๋ยวเราไหนก่อนเนี่ย
ทำไมต้องเป็นคนดีตลอดไม่เข้าใจ
พี่โดนมันไล่ยิงเราอยู่เฮีย
กลัว
มันโกหก
ไอ้กูเป็นซูเปอร์แมนไอ้เฮียตัวเนี้ย
โอ้ยเอง
กลัวเหรอ
ไอ้ วิน
แต่รอดตาย
เดี๋ยว
กลัวใส่หัวหมวกซูเปอร์แมน
เอ้ยตายโอ้ยไม่ตาย
ยังไม่ถึง
ไม่ตาย
เอ้ยเอิร์ธเอิร์ธเดินมาเดี๋ยวซูเปอร์แมนช่วยเองเอิร์ธ
วิ่งไปแล้ว
เออมึงได้ตายแน่
ไอ้เหี้ยเริ่มมากูได้
กูกิ้งที่มันเด่น
ฆ่าคนเลย
เห็น
เริ่มมากู
อย่าอะเลาะ
เราเล่นด้วยใช่
ได้คนเลย โอ้ย
ใช่มาแน่มัน ซูเปอร์แมนวิ่งแล้วอ้าซูเปอร์แมนตายไอ้เหี้ย เฮ้ยทุกคนเตรียมพร้อมไปไปไป
ไป ไป
อ้ามันเตรียมมาแล้วมันเตรียมมาแล้ว
ตายคนแรกเลย
ไอ้เหี้ย ดักสปอนดักสปอน นั่นไม่ทันหยิบปืนเลย
อย่าเป็นฆาตกร
ไอ้สนุกอ่ะ
หนุ่มเยอะพี่ปืนมันยิงสมจริงดิ
เป็นคนดีอีกเลยยัง
เออสปริง
ต้องวิ่งไปเอามีดก่อน
ต้อง ออกจาก
ค้าง
ใครตามกูมาอย่ามาใกล้
เขาแตะตัวไหนเขาแตะตัวไหน ก็พักไง
พวกมึงแม่งทำอะไรกันด้านบนกันเยอะแยะวะ
เฮ้ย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  แทงนะแทงนะไอ้สัสไอ้เหี้ย
เอ้ยมันทำอะไรกันด้านบนเยอะแยะวะ
ไม่รู้ อ้าวเปิดหน้าต่างได้ปะ
กูกลัวถึงนี้ไม่ฆาตกรอย่างนี้
อย่าด้วย
ไอ้เหี้ยนี่นี่หว่า
ไอ้เหี้ยลูกกระสุนวะ
โอ้ย
เฮ้ยในห้อง
เออ
มันปืนเก็บเสียง
รู้แล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันถือปืนเก็บเสียง
ผมเลยวิ่งมาไง
ใครเป็นอ่ะ
โอ้ย
อย่าโผล่นะ
เดี๋ยวมันจะพังประตูเหรอวะ ต้องหาใครออกมาวะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
หลบเลย
นี่คาวบอยอีสาน
สวย ไอ้วินไอ้กาก
ไม่ใช่ลูกดอกแล้วกูว่ามึงตายหมดห้องแล้วไอ้เหี้ย
คือแมปกว้างมันเชี่ยมากเลยเว้ย
แบบกว้างโอกาสแพ้เยอะ
ขนาด เชี่ย
เอ้ยฟันทำเชี่ยอะไร
เออฆาตกรฆาตกร
เฮ้ยจริงเหรอ
เออฆาตกรเออ ใครวะ
ใครวะใครไปอยู่ในถังวะไอ้เหี้ย
ใคร ใครอย่างนี้วะ เฮ้ย
เอ้ยมันจะ เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย เฮ้ย
มันแค่ตอนนั้น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ปืนเฮียอะไรสองนัดเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันจะยิงกู
ตีมันตีมัน
รอมันลุกรอมันลุกรอมันลุก
Police fail
อย่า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  ไม่ไม่ไม่ ยิงก็เยอะเยอะเอ้ยเอ้ยก็ยังไม่ตาย
เอ้ยไอ้กา
ไอ้เหี้ยประชาชนลูกเสือเข้าใจเปล่า
มึงทีมสองเหรอ ไหนมึงนี่ปึงไป
มองหน้ามึง
ไป
อาสกู
อะแล้วก็กู
อ๋อ
ยา
ถ้ากด E ถ้ากด Y มันคือดูปืนว่ากระสุนครับมีกระสุนเท่าไหร่
ใช่ใช่ วาย
นี่อยู่
อืม Y
เอา25 นัดอุ้ยใครเนี่ยเพื่อนอ๋อ
อุ้ย โอ้ยวินกูยังไม่ตาย อย่าซ้ำกูนะ เฮ้ยกูตายแล้วใช่ไหม
ยัง
โอ้ยกูยิงได้ด้วยไอ้เหี้ยวินกูน้อย
เออมึงดอนไปก่อนนะ แกล้งตาย มันจะซ้ำมึงไหมเนี่ย
โอ้ยลูกซองโหดมาก
เออกัดฟันยางไว้
โคตรเหี้ย
เออกัดฟันยางไว้ไอ้เหี้ย
แล้วการนอนโคตรดีอะ
หรือเรากูนอนอยู่เนี่ยกูนอนไขว้ตีนเลย
เออเก็บปืนเอาไว้เออเก็บปืนเอาไว้อย่ามันเห็น อยู่ไหนอะพี่มองตรงนี้ไหม เอ้ยผมอย่าลืมเช็คให้ดีๆพี่มองตรงนั้นแหละ พี่มองตรงนั้นแหละข้างหลังอะ มันนอนแกล้งตายเหรอพี่มอง
เดี๋ยวนะเว้ย
มีคนแกล้งตายอยู่
หน้ามันจะผิดปกติกับเพื่อนอะ
พี่มองจริงเช็คทุกศพ
มันลุกไม่ได้
เออมันพิการไปเลยพี่
อ๋อ
มันโดนยิงทีเดียวแล้วมันตึกไม่ได้
อ๋อมันลุกพิการ
แล้วแม่ง
ไม่เช็คไม่สุดมันแอบตายในสงครามจะเอาเรื่องนี้ไปบอกทุกคนเลย
นี่
มันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกทุกคน
เออ
ยี่พี่โทได้เล่นเนี่ย ทุกคนแอบไว้
เฮ้ยเชี่ย อ้ายเชี่ย
โดนัลโดนัลระวังโดนัล
กูตายแล้วกูเพิ่งว่า
สวัสดีครับ
ไม่มีคำว่าปานี
ตายแน่ตายแน่ดาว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 นี่กลับไปหาเซอร์ซิลไปเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
reload อยู่
เหี้ยเหลือกี่คนเนี่ยโหเหลือนิดเดียว
นี่กูก็โดนทางนี้เหมือนกันเลย
ไอ้เหี้ยแล้วทุก
ไอ้หนึ่งอย่างเนียนอ่ะ
ไอเราตายแน่เราตายแน่
โอเค let's go
เออโดนดักยิงใช่ไหม
บุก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 
ตำรวจมาแล้ว
โอ้ยมันดักยิงอีกแล้ว
มึงก็ดิมึงก็ดิ
ไม่มาเจอใจเอ๋อยู่ไหนเลย
มีนะครับเจ้าที่ตำรวจ
แล้วกูแบบ กูได้โง่
ใช่
พี่ด่านอะไรวะมาด่านเดิม จิมมี่จิมมี่เร็วเร็ว อยู่ข้างนอกเหรอ
เออไอ้เหี้ยกูหลับเลย
เออมาจริงเลย หัวเราะอย่างเงี้ย
สัตว์
ไอ้เหี้ยวิน
กูดู
แม่งเปิดมายิงเลยไอ้เหี้ย
เหี้ยคุย
เรียบร้อย
ฆ่าโดนฆ่าไปแล้วเฮีย โหดร้าย
โอ้ยิงกูเลยเหี้ย
อย่าเข้าไป
เอาเหี้ยค้าง
อยากรู้อยากเห็นวะ ใครวะ
อยู่มันเสื้อชมพูผมสั้นไอ้ผมออกส้มๆปะ
อยากเป็นฮีโร่อ่ะ
เย้ย
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
โอเค
ตำรวจอยู่ไหนวะ
ไปแอบ ไม่รู้อ่ะตายข้างบนปะ ไปแอบในนั่นอ่ะเอิร์ธ
วิ่งไปวิ่งไป
โอเค
ไปแอบในนั่นอ่ะ
โอเค
รีบไปเลยเอิร์ธ
นายมีอะไรสั่งเสียเปล่านาย
ก่อนที่เขาจะโดนยิง
เฮ้ย
เขาเห็นแล้ว
เดี๋ยวนะ โอ้ย
ยกหลบยกหลบ วิ่งสุดใจ ตาย
โอ้ย
นายมีอะไรสั่งเสียนาย
รถรถ รอหลังรถหลังรถ
อ่า
ก็บอกอย่าอยู่รวมกัน
เปิดหัวอยู่ไหนวะ
ในอำเภอก็จะก่อนเปล่า
โอเค
เฮ้ย มึง ไอ้เหี้ย
หัวเราะอย่างงี้
เลยก่อนทุกคน
เอาไปพ่อมึงตายเลยไอ้เหี้ย
มันจะ
โอ้โหปืนอย่างรัวเลย
มาดิ
มีปืนห้องครัว วิ่งแมววิ่งแมว หรือแม่งดิบไปแล้ววะวิ่งไปแทงวิ่งไปแทง
วิ่งไม่ได้ เฮ้ย ใครวะน่ะ
อะไรวะ
ไอ้กากก็ตะโกนงู
มันยิงหัวแม่นจังวะ
อุ้ย เกิดอะไรกัน อู้
โอ้ยเหี้ยโจรหัวแตกตาย
เก็บปืนกันวะ
ไม่กดเดินไปเลยเดิน
เชี่ยฆาตกรอยู่นู่น
อย่างขวา
ตรงไหนอะ
เฮ้ย
ตรงนู้นนะตรงไหน
ข้างหลังพี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ยิงกู
ไหน
อยู่หลังคามันไปทางซ้ายแล้วทดระวัง
เดี๋ยวผมตีให้พี่รถนะ มันอยู่ทั้งเนี้ย เดี๋ยวเห็นฮีโร่อะ
ฝากด้วย
ไอ้แว่นไอ้ผู้หญิง
โอ้โหกระสุน แรงดิยิงโดนนัดนึง
พี่รถระวัง ไอ้เหี้ยเสียงปืนโคตรสมจริงอะ เอ้ยมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว reload ก่อนกด T ค้าง
ไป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 
แล้วกด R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 
ดูฮีโร่ฮีโร่
แล้วกด R แล้วกด R R รัวๆเลย
ฮีโร่ฮีโร่เอ้ยเชี่ย มันดาวมันดาวมันดาวมัน
วิ่ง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 
ไม่ได้พี่ต้องกำลัง
ดาวเร็วเร็วเร็ว
reload อยู่
เร็วเร็วมันดาวแล้วไอ้เหี้ย
กำลังไปกำลังอยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้ยยิง
ยิงก่อนยิงก่อน
ยิงมันโดนยิงมันมันหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว
ไอ้ไปโหลดอยู่โหลดอยู่
ไอ้ทอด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 
ไอ้โดน reload ก่อน เอ้ยหลบว่ากูคือไม่ดู
ตายเหรอทอดตายเหรอ
ไปไหนละ
ยังเอ้ยเอาอะ
เอ้ยเอ้ย
อย่างมันเลย
เสียงปืนแม่งก็สมจริงอ่ะ
ลำบากลำบากลูโม่เนี่ย
เออไม่ต้องกดทีอ่ะ
เออลำบากมาก